กระแสของอารมณ์นั้น ย่อมไหลเข้าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของทุกๆคนอยู่ตลอดเวลา อารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งตัณหาก็บังเกิดตัณหาต่างๆขึ้นก็เป็นตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากไปในรูปบ้างในเสียงบ้าง ในกลิ่นบ้างในรสบ้างในโผฏฐัพพะบ้าง ในเรื่องราวทั้งหลายบ้าง เพราะฉะนั้นกระแสของอารมณ์และของกิเลส มีตัณหาเป็นต้นนี้ จึงไหลเข้าท่วมจิตใจ ธรรมะที่จะห้ามได้นั้น ก็คือสติ และธรรมะที่จะปิดคือละเสียได้นั้นก็คือปัญญา